เอาอีอันนี้ กะแม่นมึงมานอนหยังอยู่นี่ ยุงบ่หามมึงบ่แฮงหรอบ่ แต่พอกูละว่าอยู่มันคือตื่นแต่เช้าแท้ ปกติมันคือจั่ง 3 โมงพุ้นมันยังตื่น มันก็เป็นตายนำบักผัวขี้เหล้านั่นล่ะ มื้อใดก็กินตั้งแต่เหล้า โอ้ย เมามาแล้วอ่อนแต่แซอยู่ ขังแม่มันไว้ในห้องพุ้น ล็อกมันไว้หั่น สมพื้นมันบ่ ข้อยก็ออกมานอนนำควายนั่นแหล้ว ยุงบ่หามมึงบ่แฮงหรอบ่ บ่ว่าตั้งแต่กัดแล้วพุ้น โปกเบิดเอาโลด ดีตั๊วเนาะ มันบ่หามหนีเนาะ บ่มีหยังละสูเนี่ย หาตั้งแต่แนวผิดกันล่ะเนาะ มันพ้อจั่งซี้ล่ะแม่ ให้มันพ้อจั่งซี้ล่ะ สมพื้นมัน เมามาว่าซั่นจักอีหยัง บ่เมินหูเมินตา หื้อ คนละนาย โอ้ย คือสิว่าเจ้าของเก่งคักเนาะ ไปไปไป ไปหาเฮ็ดเวียก โอ้ย สูนี่